ชีวิตเต็มไปด้วยการเดินทาง และทุกการเดินทางจะเติมเต็มความหมายให้กับชีวิต
We will go from this day on. Take this world.
แล้วคุณจะประหลาดใจในเส้นทางที่ชีวิตจะพาคุณไป All New Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
สวัสดีครับ พบกับผมปลั๊กธีรพัฒน์การตลาดจากบริษัท TOYOTA NARAIGRAND นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถมานำเสนอเช่นเคยนะครับ ก็ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เป็นเจ้าตัว All New Corolla Cross นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น All New Corolla Cross ตัว Hybrid 1.8 นะครับ ก็เป็นตัว Premium Safety นะครับ เป็นตัวท็อปของเขาแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยว่ารอบๆคันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับ กระจังหน้ามีความดุดันแบบนี้นะครับ หน้าคล้ายๆรีโวเหมือนกัน มีความดุดันนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำเงา กระจังหน้าเป็นสีดำเงา โลโก้ชัดเจนครับว่าเป็นไฮบริด ส่วนอันที่ยื่นออกมานี่เป็นกล้องนะครับ เป็นกล้องหน้าก็แปลว่ารถคันนี้มีกล้องมองรอบคันนะครับต่อไปมาดูที่ไฟหน้ากันเลยครับ ไฟหน้านะครับเป็น L นี้เขียน Corolla Cross ด้วย มี Daytime Running ให้นะครับ ตรงนี้สีน้ำเงินเพื่อให้บ่งบอกถึงว่าเป็นไฮบริด ส่วนไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED เช่นกันนะครับ ต่อมาครับกระจกข้างให้ไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวให้นะครับ มีกล้องมองรอบคัน แล้วก็มี blind spot มาให้ด้วย ก็คือสัญญาณเพื่อมองมุมอับ เวลารถแซงซ้ายแซงขวาเราไม่เห็นมันอยู่ในมุมอับ ก็จะมีไฟขึ้นโชว์ที่กระจกตัวนี้นะครับ นี่มีสัญลักษณ์ไฮบริดชัดเจนนะครับ มาดูที่ล้อกันบ้างนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นล้ออลลอย 18 นิ้วนะครับ พร้อมกับยางมิชลิน 225 50 R18 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางมาตรฐานของรถ SUV อยู่แล้วนะครับ นิ่มนวลแน่นอน มาดูครับนี่ครับ คิ้วสีเงินตัดนะครับ ดูหรูหรา มีเขียนคำว่า Corolla Cross ให้ตรงนี้นะครับ คิ้วล้อสีดำเพิ่มความสปอร์ตดุดันให้กับรถตัวนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตัดจากกับสีรถข้างบนนะครับ ข้างบนมีคานจับตัวนี้จะมีให้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ที่จะมีราวหลังคาให้ มีราวหลังคา มีสลูปของ Toyota เรียก moonroof นะครับ ตัวนี้มี moonroof มาให้ มีราวหลังคามาให้ มีครีบฉลามมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าจัดมาให้อย่างเต็มๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาดูที่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็น LED Light Guiding นะครับ เป็นเส้นสีแดง แล้วก็มีไฟตัดหมอกท้ายมาให้ด้วยนะครับ2เป็นหลอด LED 2 หลอดนะครับ มีคำว่า Hybrid แล้วก็คำว่า Corolla Cross อย่างชัดเจนตัวนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เป็น LED เช่นกันนะครับสำหรับฝาท้ายตัวนี้นะครับ เป็นฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ยังมีตัว kick sensor นะครับ ให้เราใช้ขาเตะเข้าไปแล้วก็ถอยออกมานะครับ แล้วมันก็จะเปิดเองแบบนี้นะครับ ก็เปิดไม่ไวมากไม่ช้ามากนะครับ เราสามารถกด stop ได้นะครับ เพื่อที่บางที่นะครับมีพื้นที่จำกัดในการจอด เช่นห้างเช่นอะไรเรากดปุ๊บมันอาจจะไม่เปิดสูงสุดนะครับ ก็ประมาณนี้มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถดึงออกมาได้ด้วย เพื่อที่จะพับเบาะไปด้านหน้านะครับ นี่เดี๋ยวผมดึงให้ดู นี่เราสามารถดึงวางไว้เบาะเราพับเก็บไป พับเก็บเลย เพื่อที่จะเพิ่ม ที่เก็บสัมภาระให้ดูใหญ่ยิ่งขึ้นกว้างยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็จะมีห่วงมาให้เพื่อที่จะไว้รัดของสัมภาระของเรานะครับ ในรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นยี่ห้อแรกที่ทำพื้นที่เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะที่สุดในรุ่นนี้แล้วนะครับ ในเวลานี้ด้วยอ้อลืมบอกนะครับ ช่วงล่างตัวนี้เป็น Torsion Beam นะครับ เบรกก็ให้มาเป็นเบรก ABS Disc 4 ล้อเลยนะครับ ก็ให้มาเต็มๆในรุ่นตัวนี้เลยมาเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ก็ภายในครับเป็นตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงแดงออกน้ำตาลน้ำตาล ทั้งคอนโซลและเบาะนะครับ อันดับแรกเลยเรามาดูกันที่เบาะก่อนแล้วกัน เบาะตัวนี้นะครับปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ ก็มีมาให้ด้านฝั่งคนขับนะครับ ต่อมามาดูกันที่จอไมล์นะครับ จอแสดงผล การขับขี่ของรถนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นจอดิจิตอล 7 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดูทันสมัยนะครับ ก็จอพวกนี้จะปรับได้ เราจะเอาเป็นดิจิตอลแบบเป็นตัวเลขวิ่งอย่างเดียว หรือจะเป็นเข็มไมล์ก็ได้เหมือนกัน จอหลักนะครับ จอหลักให้มาเป็นจอ 9 นิ้วนะครับ สามารถต่อกับ T-Connect ได้ต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android ก็ต่อได้เช่นกันสำหรับ Apple CarPlay ก็นี่เลยเสียบ USB ตัวนี้ปุ๊บหน้าจอก็จะไปขึ้นที่จอหลักของเราเลยนะครับ มาถึง Air เป็น Dual Zone นะครับ สามารถแยกซ้ายขวาได้อย่างอิสระนะครับในให้มาในตัวนี้เกียร์นี่เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีปุ่มโหมดมาให้ก็คือมี EV Mode ครับโหมดไฟฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้ปิด traction control กันล้อหมุนฟรีนะครับ Drive Mode นี่ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะขับเป็น power mode eco mode อะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาระบบเป็นพวงมาลัย multifunction มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเอาแบบที่เราเห็นเลยนะว่าระบบมันมีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็แน่นอนครับเป็นเรื่องของเครื่องเล่น ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเรื่องระบบความปลอดภัย Safety Sense ของ Toyota นั่นเองนะครับมีเตือนออกนอกเลน มีชะลอก่อนชน มีปรับเซตความเร็วอัตโนมัติให้ Adaptive Radar Cruise Control นะครับ แต่ตัวนี้จะเบรกให้สูงสุดได้แค่ไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่ถึงกับจุดหยุดนิ่ง ก็คือจะไม่จอดรถให้เลยเหมือนกับรุ่นอันติด ตัวนี้ยังมีไฟเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับ ก็ให้มา ต่อมาเรามาดูสลูปกันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็น manual นะครับ ตัวนี้จะเป็น manual อยู่ แล้วก็ นี่ Open เปิดแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับไม่ยาก ส่วนกระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็น กระจกปรับแสงแบบอัตโนมัตินะครับ เป็นกระจกปรับแสงแบบอัตโนมัติก็ถือว่าโอเคครับ นี่ก็เป็นเรดาร์ของเขานะครับ ตัวนี้ให้ถุงลมมาทั้งหมด 7 ลูกนะครับ ช่องเก็บของก็ตรงกลางคอนโซล 2 แก้วนะครับ แล้วก็ฝั่งประตูอย่างละด้านอีก 2 แก้วนะครับ คอนโซลกลางสามารถเลื่อนมาได้ เลื่อนมาเพื่อที่จะวางแขนแบบนี้ได้นะครับ คอนโซลกลาง เปิดมามีอะไรบ้าง เปิดมาก็มี power outlet ให้นะครับ ตัวนี้เป็น power outlet นะครับ ก็สามารถเสียบหัวแปลงเพื่อเสียบชาร์จ USB อะไรเงี้ยได้นะครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างครับสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สามารถปรับเอนได้ 1 ระดับนะครับ เพื่อให้นั่งได้สบายยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือนี่เราดันไปเลย 1 ระดับ 2 ฝั่งปึ๊บนี่เราก็เอน ก็ legroom ข้างหน้าก็เหลือเยอะนะครับ ผมสูง170 นะครับ ก็ถือว่านั่งสบาย headroom ก็ถือว่าไม่ต่ำมากนะครับ มีไฟให้ 2 ดวง ด้านหลังนะครับมีแอร์ข้างหลังมาให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็มี USB มาให้อีก 2 ช่องนะครับ สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้อย่างสบาย ที่วางแก้วให้มาทั้งประตูนะครับ 2 ด้านนะครับ แล้วก็นี่ตรงที่วางแขนก็ให้มาอีก 2 ช่องเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าดีที่จับให้มาทั้งหมด 4 อันเลย ก็คือทั้งฝั่งคนขับด้วยฝั่งผู้โดยสารทั้ง 3ที่นั่งด้วยก็ให้มาเต็มนะครับ ตัวนี้ดีนะ นั่งสบายดี นั่งไกลๆน่าจะไม่เมื่อยนะครับ ก็ดูโอเคดีครับสำหรับใครที่อยากสัมผัสรถนะครับ และทดลองขับนะครับ ก็สามารถมาได้ที่โชว์รูม TOYOTA NARAIGRAND นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่ติดกับเทคโนโลยีละโวเยื้องกับขนส่งลพบุรีนะครับในวันที่ 24-25 นะครับ เราจะเปิดตัวให้ทดลองขับอย่างเป็นทางการนะครับ ก็แวะเข้ามาดูได้ก่อนหน้าวันที่ 24-25 ก็เข้ามาดูรถได้นะครับ เรามีรถ display ตัวท็อปตัวนี้นะครับ คันนี้โชว์อยู่ที่โชว์รูมของเรานะครับ ก็อย่าลืมครับ ใครอยากทดลองขับครับ วันที่ 24-25 นะครับ ที่โชว์รูม TOYOTA NARAIGRAND สำนักงานใหญ่หน้าละโวนะครับ สอบถามเพิ่มเติมโทร 036-680888 นะครับ อย่าลืมแวะเข้ามานะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ รีวิวแบบบ้านๆรีวิวแบบง่ายๆ สไตล์ผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เราต้องอย่าลืมสโลแกนของบริษัทเรานะครับ TOYOTA NARAIGRAND แบรนด์คุณภาพคิดถึงโตโยต้าคิดถึง NARAIGRAND วันนี้ไปแล้วครับ